สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านยามเช้านะครับ ก็อยู่กับไร้สังกัดดังซึ้งนะครับ วันนี้ก็มาติดตามภารกิจ หนองน้ำเขียวครับ เมื่อวานเข้ามายังไม่ขุดสระลึกขนาดนี้นะครับ นี่วันนี้เอาลึกเลยครับ ดินไม่พอครับพี่น้องสระลูกเล็กครับ แล้วก็ยังไปมีกากบาทตรงโน้นอีก กลัวดินไม่พอฮะก็เลยต้องจับเอาลึกหน่อยนะครับ ไปยังไงมายังไงน้องน้ำเขียวจะเอายังไง มันจะช้าตรงที่ว่าจะที่มันแคบแล้วก็ ดินมันเละนะครับ ตรงนี้มันเป็นน้ำนะ ช่างเขียวทำไมไม่โกยลงมาด้านล่างเลยอ่ะ กว่าจะตั้งหลักขุดได้ช่างเขียว ต้องขึ้นลงขึ้นลงหลายรอบนะ ว่าช่วงจังหวะที่เขาแต่งสระด้วยนะครับ เพิ่งได้คนละเที่ยวนะ น้องน้ำเขียว อ้าว แม่ เรียกว่าต้องปั่นก่อนครับ มาดูกันฮะ โอ้ดินติดกระบะเยอะครับ เจอดินดานด้านล่างนะพี่น้องแต่ว่าก็มีซึมน้ำออกอยู่นะ หัวหน้าเขียวไม่กัน ไม่กันล้อไว้สักนิดนึงนะ ไปเทด้านนู้นให้มันเต็มนะพี่น้องที่เทฮะ แต่ว่าวิ่งทีละ2 คันนะครับ นะฮะ ฐานล่างครับพี่น้อง เรียกว่าเบิร์มล่างเบิร์ม2 ชั้นนะครับ ขุดลงไปประมาณ2 เมตรเมตรกว่าหรือ2 เมตรก็ทำเบิร์มด้านล่างอีกเบิร์มหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันเป็นแคบลงกว่าเก่าดินก็จะได้น้อยลงนะครับ แต่ตรงนี้เขาว่าจะเป็น ลงไปเมตรหนึ่งจะเป็นสระกากบาท เป็นกากบาทแบบไหนไม่เข้าใจนะเดี๋ยวรอดูครับ เดี๋ยวรอดูว่ากากบาทนี่ จะเป็นแบบไหน ของ เอา ช่างเขียวไม่วางสักทีล่ะ เอาเป็นยังไง ช่างเขียวเป็นยังไง เอาเมื่อกี้ก็ทำไมไม่วางล่ะ อ๋อ งงกับช่างเขียวเลย หรือว่าจะดันกระบะไว้ก่อนหรือไง ขยับอีกแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้ต้องตั้งลำให้ดีครับ ให้มันได้จังหวะพอดีนะ โอ้ รถทีมงาน ทางไหนเนาะวิ่งออกนี่ เต็มแล้วฮะ ช่างเขียว ต้องมาช้าตรงมุมนี้นะครับ ตรงมุม เพราะว่า สระพื้นที่มันแคบก็ต้องค่อยๆครับใจเย็นๆนะครับ ถ้า ใจร้อน มันก็จะได้สระไม่ดูไม่ดีไม่สวยนะฮะ เอาระวังนะช่างเขียว มันงับไปได้ ไม่เอาไม้ลงไปอ่ะ มีไม้อยู่อ่ะ นี่ครับไม้ช่างเขียวน่าจะเอามาแค่ฟันนะแต่ไม่เอาลงไป นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาติดตาม น้องน้ำเขียวทำงานสระกากบาทนะครับ ก็ยัง 70% ครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามให้ดูเรื่อยๆครับกับสระกากบาทจะเป็นแบบไหน ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ